สวัสดีสายลับ CJ63 ทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่การปฏิบัติการภารกิจค้นหาตัวเองในการเป็น content creator ที่ไม่เหมือนใคร ตลอด 4 ปีที่คุณเรียนที่นี่ คุณจะได้พัฒนาทักษะที่หลากหลาย ทำงานในการผลิตสื่อหลากหลายรูปแบบ หลากหลายช่องทาง จะบันเทิง จะข่าวสาร สารคดี หรือแม้กระทั่งขับเคลื่อนสังคม พวกคุณจะได้ทดลองทุกรูปแบบ ค้นหาให้เจอนะ ว่าตัวเองเป็น content creator แบบไหน การฝึกงานในระบบของสาขา CJ นั้น ก็จะทำให้คุณได้พบกับ connection ด้านสื่อมากมาย รับรองว่าประสบการณ์ไม่เหมือนใคร และจะทำให้คุณมีตัวตนในแบบที่คุณอยากเป็น เพราะฉะนั้น 4 ปีนี้จงค้นหาโค้ดลับ ขุดเอาความสามารถในตัวเองขึ้นมา และใช้มันอย่างให้เต็มที่ เพื่อให้คุณกลายเป็น content creator ในแบบฉบับของคุณเอง